พาคุณผู้ชมนะคะไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะน่าสนใจทีเดียวเป็นเรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือเราเรียกชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า UAV รู้จักกันสั้นๆในนามว่าโดรนนั่นเองซึ่งโดรนนี้นะคะกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมทั้งในเชิงของพาณิชย์แล้วก็การถ่ายภาพมุมสูงของสื่อมวลชนแขนงต่างๆค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีงานในมิติงานความมั่นคงด้วยวันนี้เองก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะโดยที่พลเอกสมพงษ์มุกดาสกุลค่ะผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะองค์การมหาชนในสังกัดกระทรวงกลาโหมก็ได้นำอากาศยานไร้คนขับขึ้นลงทางดิ่งขนาดเล็กหลายใบพัดที่เรียกว่า DTI สยาม UAV มอบให้กับหน่วยงานที่เสนอความต้องการมาทั้งกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีกรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมราชทัณฑ์โดยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้แทนรับมอบค่ะเพื่อนำไปใช้ในงานภารกิจการรบแล้วก็ไม่ใช่การรบโดยเฉพาะภารกิจทางทหารด้วย UAV นี้นะคะใช้ในภารกิจด้านความมั่นคงนอกจากตัวอากาศยานแล้วยังต้องมีศูนย์ควบคุมสั่งการควบคู่กันไปจึงนับหน่วยเป็นระบบวันนี้มีการส่งมอบการทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะนำมามอบให้จำนวน 10 ระบบมูลค่าตกที่ระบบละ 500,000 บาทค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูคุณสมบัติของเจ้าตัว UAV นี้นะคะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างทำใช้งานได้หลากหลายทีเดียวตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นแบบที่ขึ้นลงทางดิ่งขนาดเล็กเก็บพกพาได้บินได้นานถึง 40 นาทีปฏิบัติการไกลถึง 2 กิโลเมตรบรรทุกน้ำหนัก 3 กิโลเพดานบินสูงกว่า 500 เมตรที่สำคัญก็คือมีกล้องถ่ายภาพแล้วก็มีกล้องตรวจจับความร้อนอยู่ในตัวด้วยนี่แหละค่ะน่าสนใจทีเดียวนะคะ พลเอกสมพงษ์ค่ะยังบอกอีกว่าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะได้มอบ DAT สยาม UAV ให้กับกองทัพบกนำไปใช้ทั้งหมด 3 ระบบด้วยกันโดยนำไปทดลองใช้ตรวจตราเส้นทางรถไฟใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งทำหน้าที่ลาดตระเวนแล้วก็เฝ้าตรวจเพื่อลดการสูญเสียของเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าเป็นระบบอัตโนมัติค่ะคนที่ควบคุมระบบอยู่ในฐานปฏิบัติการประกอบกับมีราคาถูกกว่าที่จะนำเข้าจากต่างประเทศเพราะว่าที่ผ่านมานะคะก็เคยจัดซื้อของสหรัฐราคาถึง 900,000 บาทหลังจากนี้นะคะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้แล้วก็จะทำให้ราคาถูกลงไปอีก แต่คุณผู้ชมคะการใช้งานโดรนหรือว่า UAV ของสื่อมวลชนแล้วก็ภาคเอกชนตอนนี้ก็ยังถือว่ามีผลกระทบตามมาเหมือนกันเพราะว่าประเด็นทางความมั่นคงหรือว่าจะเป็นอันตรายจากการนำขึ้นบินที่อาจจะขัดขวางการจราจรนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นของทางกฎหมายเพราะอาจจะไปเข้าข่ายการละเมิดสิทธิส่วนตัวก็ได้ล่าความจริงของเราไปเจาะลึกเรื่องนี้นะคะเราพบว่าประเทศไทยของเรายังไม่มีกฎหมายรับรองเกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับนี้มาก่อนพาคุณผู้ชมไปเพิ่มเติมเจาะลึกเรื่องนี้นะคะจากทีมล่าความจริงคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเพิ่งจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับงานวิจัยและพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV โดยสาระสำคัญนอกจากเรื่องขีดความสามารถของ UAV แล้วประเด็นที่แสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวางคือการเร่งกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการครอบครองอากาศยานไร้คนขับให้ชัด เพื่อป้องกันบุคคลที่ครอบครองนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยเฉพาะการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ปัจจุบันกฎหมายที่ออกมานะครับ เกี่ยวกับการควบคุมการใช้อากาศยานไร้คนขับเนี่ย มันจะเน้นไปเรื่องความมั่นคง แต่การลุกล้ำความเป็นสิทธิส่วนบุคคล ยังไม่มี นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ ผู้ใช้โดรนเนี่ย ก็ไม่ทราบว่ามันมีกฎหมายหรือไม่มี รวมถึง สำนึกของคนใช้ก็ยังไม่มี ทุกคน มุ่งประเด็นที่ ตัวเองต้องการอะไรก็ทำในสิ่งนั้น โดยที่ไม่ทราบว่าตัวเองได้ไปลุกล้ำความเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นหรือไม่ บางคนเนี่ยซื้อมาปุ๊บเล่นปั๊บเลย แล้วมันจะตกใส่ใครอะไรเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากการใช้ยังไม่มีความรู้ ถามว่า เมื่อซื้อโดรนมาสักตัวหนึ่งแล้วขึ้นบินมันตกใส่หัวชาวบ้านตายแล้วหนีไปเนี่ย ถามว่าคุณจะทราบไหมว่าไอ้โดรนนั้นเป็นของใคร ตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามีหน่วยงานไหนรับผิดชอบหรือเปล่า
สอดคล้องกับมุมมองของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่บอกว่าภาครัฐต้องเร่งกำหนดเงื่อนไขการบังคับใช้กฎหมายอย่างรัดกุม รวมถึงกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ใช้โดรนไปในทางที่ไม่เหมาะสม
คือกฎหมายเนี่ยต้องเขียนในลักษณะของการให้ความคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัว ของประชาชนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้โดรนเนี่ยก็ต้องมีการกำกับว่าจะต้องใช้ในกรณีใดบ้างนะคะแล้วก็ต้องมีการควบคุมนะคะ โดยที่ไม่เป็นการใช้อย่างเช่นในที่ที่เป็นที่ระโหฐานที่ส่วนตัวหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าจะใช้นะต้องมี คำจำกัดความต้องมีความหมายของสถานที่ที่หรือบริเวณที่จะใช้นะให้ชัดเจนนะคะ
ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับรวดเร็วจนกฎหมายก้าวตามไม่ทันประเด็นนี้จึงอ่อนไหวอย่างยิ่งท่ามกลางกระแสความนิยมการใช้โดรนทั้งในเชิงพาณิชย์และความมั่นคงซึ่งทุกฝ่ายไม่อาจละเลย กิติพงษ์เพชรเย็นดนุพลนิวาเวศถ่ายภาพอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว26รายงาน
เทคโนโลยีใหม่ๆที่นำมาใช้กันนะคะก็เป็นที่นิยมไปแพร่หลายขึ้นที่สำคัญคือต้องมีขีดจำกัดของการใช้เมื่อไหร่ที่รู้ว่าใช้ยังไงก็จะทำให้ไม่เกิดอันตราย ค่ะ
ค่ะคุณนรินทร์คะถ้าเกิดมองในภาพกว้างในอนาคตเนี่ยอาจจะขยายไปถึงภาคธุรกิจเหมือนกับต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือจะมีหลักเกณฑ์หรือกฎหมายอะไรมาควบคุมค่ะ
ค่ะ คือต้องรีบออกมาแล้วตั้งแต่ตอนนี้แหละเพราะใช้กันเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ